นิ่งเลยว่ะ ไม่ดิ้นไม่ขยับเลย
เฮสตูเซอร์สวัสดี FCBB Gamer และ TNT เจอกันอีกแล้วนะครับ
มาทุกคนนี่ดู วันนี้เราจะไปเขาเรียกอะไรนะ สีมันสด
กู้รถ
สีมันยังไม่สดเท่าจอพี่เลย ในอะไรอะ
ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นไรวะเนาะ
ไม่รู้ รอในรถแล้วพี่ <coughs> รอพี่บอยมาดึง
ได้ฮะ
เฮ้ยเสียงก็เรื่องว่ะ
เสียงไง
เฮ้ย
อ่าพี่
เสียงก็เรื่องเลยว่ะรถไถอ่ะ
เออเสียงเอาเรื่องเสียงเอาเรื่อง คันเนี้ย
เฮ้ยเสียงก็เรื่องนะเนี่ย ไปพี่ดึง อ่ะเดี๋ยว
มัดอยากเห็นรถพ่วงใส่ยางรถไถ
เอาไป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  ไปเลย
แบง X เรียบร้อย
มาเอกเรียบร้อยเฮ้ยย่าไม่เรียบร้อยนะเฮ้ยเฮ้ย โอ้รถไถรถไถ ลงสารรถไถ
ขึ้นได้แล้วนี่ขับวนอีกสักรอบหนึ่ง
ตีเด้อตีเด้อ
เอ
สามขวดนะ
แบง X คนแรงกว่ารถเด้
ออย่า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 
สามขวดนะสามขวดเด้อ
โอ้สบายใจรถขึ้นได้แล้ว
คนแรงกว่ารถบ้อใช่ครับคนแรงกว่ารถฮะ
สบายใจรถขึ้นได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวข้าวโพดเปียก
กัน
BWWI เหยินไปแล้วนะครับเสีย
ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวข้าวโพดเปียก
ไม่ให้ไปครับ
แล้วพี่เอาข้าวโพดไปขายกันครับ
ได้ได้
เดี๋ยวหาที่ขายกัน ข้าวโพดข้าวโพด ต้น เอาไกลสุดเลยไหมพี่
ฮะ
ไกลสุด1,700 กิโลเมตร
โอ้โหดูดิ ขับแป๊บเดียวอ่ะ โคลนติดล้อเต็มเลยนะทุกคน โอ้โห
ใช่
ไปฮะอันนี้ก็คือ แต่รถพี่ไม่น่าจะติดนะเพราะมีข้าวแค่ ตัวลูกอุ้มหนึ่งตัวแม่3อุ้ม
อ้าว อ้อมซะแล้วฮะ
เองเลยไง
มาทางอ้อมซะแล้ว
มันจะไปได้หรือน่ะตรงนั้นน่ะ
ไปได้แต่มันอ้อม
รอ
ไม่เป็นไรวนกลับละ
โอ้ย ตกใจนะฮะ
อืม
เลี้ยวตกท่อทุกคนเรากะจะโค้งนี้นิดนึงนะฮะ
มัดไปนอนแล้วนะ อันเคิลบอย
ได้ครับไปนอนได้ครับ uncle
ไปเดี๋ยวผมจะเร่งแล้ว อ๋อ โอ้โห เออ
แรงไม่พอรถพี่อ่ะ
สอยฟ้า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  เออ
ตึ้ม
อืม
เฮ้ย เอ็งเบรกไม่บอก
มันจะเลยไงพี่
เฮ้ยโอ้โห
มันจะเลยไง
อ๋อ พี่แบบตามแบบ รถเองมาแบบปื๊ดแบบ ไฟท้ายเริ่มหาย
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อน พอไหมเนี่ย อุ้ยเลยว่ะ น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าสิบ52 ตันพี่
อ๋อ52
52 52,000อ่ะ
โอ้โห
อุ้ยพอดีนะ
ถือว่า
เกินอยู่เกินนิดนึง
เอ้ยมัน55ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย50 500
เอ้ย 50 50 500
ใช่ใช่
เกินมานิดนึง
อ๋อเกินนิดนึงไงเฮ้ยข้าวโพดถือว่าหนักน้ำนะ
เกินนิดนึง อ่ะเดี๋ยวดูของพี่บอยก่อน
มันขึ้นได้ไหมลูกวะเนี่ย
ดูของพี่บอยก่อน พี่บอย31
โอ้31
ใช่
ใช่31
เหรอ มันมีแต่
ก็แสดงว่า
เออเออมากันนะ ถึงกัน
10 ตันนะฮะข้าวโพด สามอุ้มกระติดลิตรนะฮะ
อ่า
ในรถนะครับทุกคน
นี่แหละ
เทได้ไหม
เหรอ ฮัลโหล หมอหมี พี่บอยเทไหนพี่ นี่จอดในร่มเลย จอดในร่มเลยฮะ <coughs>
เออฝาท้ายเวลาพี่ยกดำมันอันนั้นด้วยวะ
อืม
มันหายฝาท้ายพี่อะ
อ๋อ โอเค
19 ตันแม่ลูก แม่12แม่11ลูก8แม่13แม่12ลูก8นะฮะทุกคน ลูก7 ตันครึ่ง แม่12 ตันครึ่งนะฮะประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือตัวเลขที่สมจริงนะฮะโอ้โห
โอเคพี่บอยเดี๋ยวผมไปก่อนนะปวดท้อง
ไปไหนอะ อ๋อค่อยๆมาเล่นใหม่เนาะ
ปวดท้อง ใช่พี่
ได้ครับ
ต้องไปก่อนปวดท้อง
ได้ครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชมใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามผลงานทางช่อง bb Gamer ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับนักเคาะจอเคาะใจนะฮะ ไปที่เท่าไหร่นะ 8,000 อันดับ1นะฮะอันดับ2ก็ 7,500 อันดับ3ก็ 2,600 อันดับ4ก็ 1,100 นะฮะ อันดับที่5โอ้โห999นะฮะขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจให้ผมมากๆเลยนะ19คนดูนะฮะตอนนี้ขอบคุณสำหรับที่ ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการแชร์3แชร์ด้วยนะอย่าลืมติดตาม ช่อง BB ในบ้าน แดงด้วยนะครับผมนะฮะชื่อ BB Gamer นะครับผมทุกคน ก็ ประมาณนี้นะฮะ รถนี่คืออ๋อถ้าอันนี้คือมันจะ ต้องเอาออกมาหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะฮะขอบคุณสำหรับการเข้าจอเข้าใจให้มากๆเลยนะครับผม มาฮะ ไปวันนี้ก็ เลิกงามยามดี เจอกันค่ำคืนนี้ สวัสดี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ